こんにちはこんにちは皆さん。こんにちは私はเนยです。
私はモックです。
ミントです。いやー、かわいい。
Yeah, sure.
เดี๋ยวเดี๋ยว
私は
นุ่มです。
นุ่มです。
อ่าかっこいいですね。
ครอบครัวของข้าพเจ้า
ハンサムです、ハンサムです。
แม่ล่ะ แม่ยัง
แม่แม่แม่私はแมวです。
แมวです。
แมวです。ค่ะแล้วก็จะมารีวิวอาหารที่ยังเหลืออยู่ภายในโต๊ะกันนะคะค่ะจะเป็นลาเต้นะคะ ที่น้ำแข็งเริ่มละลายแล้ว ก็ต้องบอกว่าขนาดน้ำแข็งละลายก็ยังอร่อยนะคะ คือมันก็ยังมีความเป็นกาแฟอยู่นะคะ คือเคยกินบางร้านเนี่ย มันจะค่อนข้างนมไปเลย ไม่มีความเป็นกาแฟเลย ส่วนเค้กนะคะ ก็ต้องบอกว่าเค้กมะพร้าวอย่างที่พี่มุกบอกไปนะคะว่า นิ่ม นุ่ม อร่อยมากเลยนะ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย
เรามาเตรียมอาหารกันต่อดีกว่านะคะ อันนี้ก็อ่ะ มันเริ่มที่จะหายแข็งแล้ว ตอนแรกมันแข็งมันออกไม่ออก แล้วเราก็จะเอาไปปิ้งนะคะ โอเค
นี่นะคะ
แล้วจ้า Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. เดี๋ยวลองเป่าดิอ๋อ
หนึ่งสองสาม
เอาดับดับ
ไม่เห็นดับเลย
ดับดับแล้วดับแล้วดับแล้วเย
เย้
้
รักพ่อกับแม่นะคะ
ขอให้มีความสุขมากๆค่ะเค้กเค้ก
ค่ะเค้ก่
นี ส่วนนี้เค้กมุกค่ะอันนี้มุกก็ทำเองค่ะ
ในทำเองค่ะ อันนี้เค้กมุกนะคะ
มันเหลือ
ล้อเล่นค่ะ
ไม่ใช่
มันเหลือเหลือจากการขายนะคะ
ไม่ใช่ตั้งใจทำให้อยู่แล้ว
ขอให้สวยขึ้นทุกๆวัน
สวยวันสวยคืนจ้า
ขอให้เจริญเติบโตขึ้น
ไม่โตแล้วนะคะ
You get out of